ครับสำหรับประเด็นในเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องและเป็นประเด็นที่ยังสงสัยนะครับสำหรับผมนั้นได้รับมอบหมายจากท่านผบตรให้กำกับดูแลในเรื่องของการตรวจพิสูจน์หลักฐานในคดีหรือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ผมของจะขอเน้นย้ำในในที่นี้นะครับในสองกรณีคือกรณีที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ จากกรณีผู้มีเสียชีวิตในบริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วก็จะมีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องก็คือ กระทรวงแรงงานนะครับจากแผนที่เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีสองจุดจุดแรกเนี่ยก็คือจุดที่นายวสุนะครับเสียชีวิตจากตรงเวลานี้เราบันทึกไว้เวลา สิบสองจุดห้าแปด ตรงนี้เป็นการบันทึกจากกล้องคลิปวิดีโอของของทางญาติผู้เสียหายนะครับทางญาติผู้ตายนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นบริเวณที่ดาบณรงค์นะครับถูกกระสุนเสียชีวิต บริเวณใกล้ๆอาคารกีฬาเวทนะครับ จากการที่ได้ดูคลิปวิดีโอนะครับที่ผมไปตรวจที่เกิดเหตุดูคลิปวิดีโอแล้วจากการสอบปากคำพยานนะครับซึ่งก็จะมีตำรวจที่นั่งอยู่กับดาบณรงค์นั่งอยู่บริเวณต้นไม้หลังจากที่มีการถอยร่นนะครับหลังจากถูกตีโต้กลับแล้วนะครับดาบณรงค์นั้นนั่งนะครับอยู่ในลักษณะย่อตัวต่ำนะครับนั่งอยู่บริเวณโคนต้นไม้นะครับแล้วก็ถูกกระสุนปืนนะครับเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านขวานะครับทิศทางจากหน้าไปหลังนะครับแล้วก็ขวาไปซ้ายเป็นมุมนะครับเป็นมุมลงสิบห้าองศาขอยืนยันว่ามุมนั่นคือมุมในศพนะครับเป็นมุมที่กระสุนนะครับทำมุมในศพสิบห้าองศานะครับ จากการที่เราดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับเราก็มองย้อนทิศทางครับก็ไป มองไปที่บริเวณประตูสามตรงซอกรั้วนะครับเราคิดว่าบริเวณนั้นน่ะน่าจะเป็นจุดที่มีการยิงปืนเราก็เลยเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับทีมงานพิสูจน์หลักฐาน จากการเข้าไปตรวจบริเวณนะครับบริเวณรั้วประตูสามใกล้ต้นใกล้ต้นไม้ต้นไทรนะครับเราก็จะพบหัวกระสุนขนาดจุดสามสองซึ่งเป็นกระสุนขนาดเดียวกับที่นายดาบณรงค์นะครับถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต แล้วบริเวณรั้วนะครับริมรั้วเนี่ยนะครับที่เป็นเสารั้วเนี่ยเราได้ พบว่ามีร่องรอยคล้ายๆรอยกระสุนปืนจึงใช้ได้ใช้น้ำยาทดสอบปรากฏว่ารอยที่ปรากฏเป็นรอยของตะกั่วนะครับเป็นทิศทางจาก ภายภายนอกเข้าสู่ด้านในอันนี้ก็เป็นการสอดรับนะครับในเรื่องของวิถีกระสุนที่จากด้านนอกเข้าสู่ด้านในแล้วก็มีทิศทางนะครับเข้าไปในทิศทางที่บริเวณที่ดาบณรงค์นั้นนั่งอยู่นะครับ ครับสำหรับรายที่สองนะครับที่ที่นายวสุนะครับซึ่งสู่ถูกกระสุนเสียชีวิตตรงนี้เนี่ยเราได้จากกล้อง iPhone นะครับของของทางผู้ที่ไปด้วยกันครับซึ่งเป็นคนที่รู้จักนะครับบันทึกไว้เวลา สิบสองจุดห้าแปด บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ มีเป็นบริเวณที่ถูกกระสุนปืนหลังจากถูกกระสุนปืนแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็ได้พากันมานั่งหลบที่ริมเสา ที่บริเวณริมเสาเนี่ยนะครับยังมีร่องรอยและก็คราบเลือดอยู่นะครับตอนที่ขณะถูกยิงเนี่ยนะครับไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือ ครับวันที่ผมไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับก็ได้มีทั้งญาตินะครับแล้วก็เพื่อนของคุณวสุเนี่ยได้เข้าไปดูการทำหน้าที่ของเราเราก็ได้ซักถามนะครับแล้วก็ได้สอบถามถึงความต้องการนะครับเขาก็ต้องการให้ตรวจสอบไม่ว่าจะมุมสูงหรือที่จอดรถที่สูงมุมต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการไปตรวจเขม่าแล้วก็เดินไปตรวจด้วยกันแล้วก็เดินหาในเรื่องของหัวกระสุนด้วยกันซึ่งขณะนั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบวิถีกระสุนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าศพนั้นไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเราก็พยายามหาข้อมูลนะครับณวันแรกก็ยังไม่เจอหัวกระสุนนะครับอันนี้ที่จะเห็นนี่คือร่องรอยเลือดบริเวณเสาที่มานั่งหลบอยู่นะครับ ก่อนที่ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่เราได้ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเป็นครั้งที่สามนะครับการตรวจสถานที่เหตุขอเรียนว่าเราไม่ได้ตรวจเพียงครั้งเดียวเราจะตรวจหลายๆครั้งจนกระทั่งมั่นใจหลังจากที่เรารู้ว่าวิถีกระสุนเนี่ยเข้าบริเวณลิ้นปี่และทะลุไปด้านหลังเป็นแนวแนวขนานนะครับเพราะฉะนั้นมุมที่เราจะหาวิถีกระสุนเนี่ยเราปูพรมโดยการจัดกำลังแถวหน้ากระดานแล้วก็หาเมื่อวานเจอพบหัวกระสุนหนึ่งหัวครับขนาดเก้ามิลลิเมตรก็สอดรับกับขนาดบาดแผลนะครับแต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ยืนยันกำลังจะตรวจ ดี เอ็น เอ จากหัวกระสุนนะครับเพื่อเทียบกับเลือดของผู้ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ จากบริเวณสถานที่ต่างๆที่เราจะเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่ดาบณรงค์ถูกยิงนะครับนะครับซึ่งอยู่บริเวณหลังตึกนะครับอาคารกีฬาเวทหนึ่งหรือคุณวสุที่ถูกยิงบริเวณอาคารหน้าอาคารตึกสิบสองชั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละมุมของตึกเนี่ยมีเหลี่ยมที่บังกันได้เราจะเห็นว่าอย่างที่ชี้เห็นนะครับอันนี้คือบริเวณที่ อาคารสามชั้นซึ่ง ที่มีการกล่าวว่ามีคนแต่งกายชุดดำนะครับอยู่บริเวณบริเวณอาคารนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า อาคารนี้สูงเพียงสิบสองเมตร อาคารกีฬาเวทนะครับสูงยี่สิบห้าเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะยิงกระสุนกระสุนซึ่งเป็นกระสุนแนวราบเนี่ยและเป็นกระสุนปืนสั้นเนี่ย จะมาสู่บริเวณที่ดาบณรงค์นั่งอยู่นั้นเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะต้องผ่านตึกซึ่งสูงกว่าแล้วก็อยู่ด้านหลังด้วยนะครับสำหรับจุดที่สองนะครับนะครับจากจุดดาดฟ้านะครับเรามองย้อนหลังไปที่อาคารสิบสองชั้นนะครับซึ่งเป็นบริเวณจะมีบริเวณตรงประตูห้านะครับซึ่ง คุณวสุถูกยิงอยู่นะครับ วิถีกระสุนแนวราบนะครับนะครับซึ่งที่จริงกระสุนเนี่ยบอกว่าเข้าจากด้านหน้านะครับทะลุด้านหลังกระสุนเนี่ยแนวราบไม่สามารถที่จะผ่านบางตึกที่สูงหกสิบเมตรไปได้เลยซึ่งเหลี่ยมมันบังกันอยู่นะครับตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าชายชุดดำที่อ้างถึงเนี่ยบนอาคารเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอันตรายนะครับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ที่ปรากฏตามภาพนี้ให้เห็นตามที่เห็นแต่อย่างใดนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นผังนะครับเป็นผังที่เราจะเห็นภาพที่เราทำภาพ สามมิตินะครับเพื่อ ใช้ในการดูและก็ในการตรวจสอบพิสูจน์ทราบนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเราก็ใช้เครื่อง ยู เอ วี นะครับก็บินนะครับขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงนะครับไล่จากระดับล่างขึ้นไปจนกระถึงถึงชั้นสูงคือบนดาดฟ้าที่มีชายที่อ้างว่าเป็นชายชุดดำอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าอาคารกีฬาเวทนี้บังอยู่ครับจุดลูกศรสีแดงนี่คือจุดที่ดาบณรงค์นั้นอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้อาคารหลังนี้บังเห็นอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็สำหรับอาคารด้านหลังนะครับที่เห็นจากอันนี้ก็คือดาดฟ้านะครับไปที่อาคารสิบสองชั้นเนี่ยจะเห็นตึกบังอยู่นะครับไม่สามารถที่จะเห็นจุดที่คุณวสุอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นการยืนยันด้วยหลักฐานนะครับขอเรียนขอเรียนว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นที่เราเก็บรวบรวมได้นั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปด้วยวันเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะบางท่านอาจจะเห็นว่าทำไมเราถึงมาให้ข้อมูลช้าเราใช้เวลาในการตรวจสถานที่เกิดเหตุหลายครั้งนะครับจนกระทั่งเราแน่ใจจนกระทั่งเราทราบวิถีกระสุนแล้วเราไปตรวจสอบจนกระทั่งเราพบของกลางคือหัวกระสุนนะครับก็ขอเรียนให้ทราบครับ